อันนี้เป็น vlog ซ้อน vlog อีกทีนะครับ
Vlog ซ้อน vlog
หลังนี้คือผานกเขานะครับไม่ใช่ผานกเรา
เล่นไปแล้วครับ
เล่นซ้อนได้เพราะว่าเป็น
คนละ vlog บอกคนละ vlog
คนละ vlog กัน
คนละช่อง
คนละช่องกัน ไม่เคยเห็นภูกระดึงเวลานี้มาก่อน
ตั้งแต่ตี 4 ตั้งแต่4 ทุ่มมาพี่
ปกติมาจะเช้ามืดนะครับ
ผมมองทุกเบาะมีผ้าห่มหมด
วันนี้มาถึง ฟ้าแจ้งจางปางแล้วดีว่า
แล้ว เราก็นอนที่ว่า
มีหมอก
เรา
หนาก็เลย
ไม่เคยนั่งรถ
ไม่ร้อนนะครับไม่น่าร้านเจ๊กิมคนรอสองแถวกันตรึมเลย
ก็นั่งที่ว่าเราต้องจ่าย ตัด
แถวขาดตอนนะครับวันนี้นักท่องเที่ยวน่าจะเยอะกว่าหยุดยาว
ไอเราก็นั่งรอเรื่อยๆคิดว่า
ไม่มีเวลาอื่นแล้ว
ให้เรา
วันทำงานก็
นอนเป็นหนุ่มน้ำแข็ง
ไม่สามารถมาได้นะครับก็
ตื่นขึ้นมาผมเดินไปหาพี่เขาอ่ะเขาบอกว่าเขาแจกผมบอก
หยุด3 วันก็ลองมาดูก็คิดว่า วันนี้ก็เป็นช่วงปลายฝนนะครับแต่ก็อยากมาอีกสักครั้งหนึ่ง
แล้วกลับมาที่เดิมเข้าหมู่อากาศดี
คิดว่าน่าจะสวยข้างบนนะครับก็เดี๋ยวรอดูกัน
เงียบเลย
วันนี้ก็ทยอยขึ้นรถนะครับ ชาวคณะเราก็ วันนี้ มีผู้บุกเบิก2ท่านนะครับอีกท่านหนึ่งเคยมาแล้ว ท่านนี้แต่งตัวมาเหมือน รู้จะเรียกว่าช่างกล้องนักท่องเที่ยวหรือ อะไรนะ
แต่ผมแบกอยู่
นักตกปลา
นักตกปลา ไม่แน่ใจนะครับ
ลืมเอาคันเบ็ดมาด้วย
เอาสวัสดีทางลูกหาบครับ นี่เราจะมา เซลฟี่ดีกว่า ห้องใครดี
แต่ว่าวันนี้เราจะมาแบกเองนะครับผม
เดี๋ยวก็รู้ว่าหมูหรือจ่าครับ
100 กว่า
ที่แบกเองนี่ไม่ใช่แข็งแกร่งอะไรนะง
เป้หนึ่งใบนะครับ
กไม่กลัวไม่มีตังค์กินข้าว ก็เลยจะแบกกันนะครับ เดี๋ยวก็ดูกันว่า เด็กๆก็มีปัญหาเนี่ยไอ้ตัวนี้แหละตัวปัญหาเนี่ยเดี๋ยวดูกัน ขึ้นยังไง นะครับเดี๋ยวเจอกันระหว่างทาง
นอกจากจะปีนภูกระดึงได้ปั้นหม้อดินเผา
เริ่มสตาร์ทแล้วนะครับ วันนี้ก็จะลื่นๆไม่เคยเดินภูกระดึงตอนลื่นๆเลย
ผิดคาดวะ
<coughs> เดี๋ยวก็รอดูกันว่าสภาพจะเป็นไงปกติมาหน้าหนาวนะครับแห้งผากเลย วันนี้เหมือนฝนเพิ่งลงมาไม่นานนะครับเปียกแฉะหมดเลย ก็ หนึบๆหน่อย ก็จะดูว่า ผลซัมแฮกแล้วสภาพจะเป็นเช่นไรนะครับ แบกของเองด้วยด้วยความงก โอเคครับเดี๋ยวเจอกันข้างบน นี่คือสภาพตอนถึงซัมแฮกแล้วนะครับ กับน้ำหวานเย็นๆ จริงๆนี่แฮกก่อนซ้ำอีกนะครับ แฮกก่อนที่จะถึงอีกไม่ไหว ไม่ได้ฟิตร่างกายมานะครับก็ เหนื่อยใช้ได้แต่ก็ โอเคละเดี๋ยวพักวันนี้ก็เดี๋ยวเดินต่อแล้วนะครับ ก็เลยรู้ว่าวันนี้ตะคริวจะถามหาไหม อันนี้คือโค้งสุดท้าย ก่อนถึงหลังแปแล้วนะครับ ระหว่างทาง ไม่ได้ถ่ายอะไรเลยเพราะ ไม่ไหว หายใจก็เหนื่อยแล้ว ความรู้สึกในการขึ้นหลังแป ก็ยังเหมือนเดิม คือ โล่ง สบาย เฮ้ ดีใจ หลังแปครั้งที่10สวัสดีครับขณะนี้ เราอยู่ตรงบริเวณ หลังแป อุทยานแห่งชาติภูกระดึง เป็นครั้งที่10ที่ได้มาเยือนตรงนี้ ทุกคนก็ถามว่า มาทำไม ก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับแต่เพียงแต่รู้ว่า อยากมานะไม่ว่าจะเหนื่อยยังไง ก็ยังอยากมา ก็เลยจะพาคนมาร่วมชะตากรรม ใหม่ๆรู้สึกมีความสุขสดิษนะครับ นี่คือมวลสมาชิกนะครับอยู่ตรงหลังแปอุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะครับ
แพทย์ครับ
ขณะนี้กำลัง
นักตกปลา
ยังไม่ได้ลง
เฮ้ยแนะนำตัวแนะนำตัว แพทย์ครับ
ครับ
แท็กเสร็จแต่ยังไม่ได้ลง นักตกปลาครับ
คน
หมอเฟียส
นี้คือมอร์เฟียสนะครับ ตอนนี้กำลังหายาเม็ดสีชมพูอยู่เอ็มสีแดงอยู่
รสสตรอเบอรี่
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 ครับ ส่วนผมคือนีโอไม่ใช่ ตอนนี้ก็ถึงที่กางเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้เต็นท์อุทยาน2เต็นท์นะครับ ก็ตกคืนละ เต็นท์ละ200กว่าบาทครับ จำไม่ได้200เท่าไหร่ แล้วก็ เช่าผ้าห่มที่นอน เอานะครับ ใช้เงินแก้ปัญหากันไปเรื่อยๆ วันนี้นะครับ เวลาประมาณเกือบ7 โมงที่ภูกระดึง ผมไม่ได้ไป ดูพระอาทิตย์ขึ้นเนื่องจากท้องเสียอย่างรุนแรง นะครับแทบจะไม่ได้นอนทั้งคืนเลย ไม่รู้ว่าอะไรมั่งกินมาเยอะมากเมื่อวานทำผิดนะครับ นี่ก็เลยไม่ได้ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นก็เลยเตะเตรอยู่แถว บริเวณลานกลางเต็นท์นะครับ ตอนนี้กำลังอยู่ในเส้นทางไป ผาลมสัก นะครับ เป็น เส้นทางเดินที่ ใช้เวลานาน มักจะใช้เวลา1 วันในการเดินครบรอบ1 รอบนะครับ
ได้ยินเสียง
วันนี้ก็ อากาศดีมาก มาก แดดเปรี้ยงแต่ลมเย็น ร่างกายปรับตัวไม่ถูก สภาพป่าตรงนี้ก็เหมือนกับ โดนไฟไหม้ด้วยหรือเปล่า น่าจะโดนนะเพราะว่า มีรอยเกรียม ตามลำต้นทุกต้นเลย หรือว่าจะมีอยู่แค่ตรง ทางเดินจากหลังแปมาที่ทำการนะครับเหมือนตรงนี้ก็จะโดนด้วย ปีนี้เป็นปีที่มาเดินภูกระดึงแล้ว ฉ่ำมากนะครับ นะเพราะว่าฝนตกค่อนข้างเยอะ ก็ เมื่อก่อนเคยมาแล้วจะแห้งๆหน่อยตอนนี้ เกือบทุกที่นะครับฉ่ำน้ำ เต็มเปี่ยมในทุกเส้นตลอดเส้นทาง
โอ้ โอ้ยเหี้ย กูเป็นบ้าน
ทำไมผ้าบับกันแดดไม่ได้เหรอ
กันได้แต่ไม่อยู่ไม่จุใจว่ะเหี้ย
อ๋อ
เดินตามไปกินชาวบ้าน
อุ้ย นี่จะ
เปียกแล้วอ่ะไม่เป็นไรหรอก โอ้น้ำแค่นี้
ทำพลื้ใช่ไหมทำนู่นดีกว่าไหม
ตรงนี้ก็มี
กายกรรม
ไปแล้ว
วจีกรรม
ตรงนี้สวยมากนะครับชอบมากเดี๋ยวขอถ่ายรูปนิดนึง โอเค เดี๋ยวจะหาแอเรียกินข้าวกัน
คิวเล่นน้ำคิวเล่นน้ำ
อย่ายุนะเว้ยกูเล่นจริง
ไอ้สัตว์เลย
โอ้โหตรงนั้นน่าเล่นอยู่ โดดลงแล้วหายไปเลย
ไอ้เหี้ย
ไหลตามน้ำ เห็นตรงโน้นไหม ตรงโน้นมันจะมีที่นั่ง
เจอแล้วครับที่กินข้าว
ไปข้ามฝั่งไป
ก็คือบริเวณนี้
ตรงนู้นมันมีคน ถอดรองเท้าเดินนะ
ตรงนู้นก็นั่งได้นะถ้าเคยไปนั่งเล่นบนที่นั้น
ใช่ ไอ้อ๋อมึงไปได้ไงกูไปไม่ได้ นี่
ที่นี่คือสถานที่กินข้าวนะครับ ก็ ขอเล ดูว่ามีญาติพี่น้อง กระดึบกระดึบอยู่แถวนี้บ้างไหมนะครับ เมื่อเช้าเจออยู่หนึ่งตัวในเต็นท์นะครับตรงหัวนอนเลย ไม่รู้มันเข้ามาตอนไหน มันกัดอะไรตรงไหนไปบ้างก็ไม่รู้นะครับแต่สำรวจร่างกายแล้วไม่มีตรงไหนที่ มีรอยเลือดหรือว่ารอยที่โดนทากกัดนะครับแต่ มันเข้าไปอยู่ในเต็นท์จริงๆนะครับ ตื่นเต้นมากครับวันนี้เราจะกินข้าวกันตรงนี้นะครับสักครู่เลยเดี๋ยวจะเดินทางต่อไปผาลมสัก มันก็อยู่มาได้หลายสิบปีนะครับไม่หัก เพราะว่าให้ถ่ายทีละคนก็ไปถ่ายเป็นหมู่ตรงไหนจะหัก นี่ครับคิว เราก็จะออกเดินทางจากผามหาชนแล้วนะครับ จะเดินทางเลียบหน้าผาต่อไป ยังจุดอื่นๆ มา9กับ9นี่คือสูตรการเดินบนภูกระดึง นะครับสูตรการเดินเส้นทาง ริมหน้าผา มา9กับ9 9 กิโลนะครับไม่ใช่9เดิน นี่คู่เจอกัน
จะบ้าเหรอมันยาว
จากการเดินภูกระดึงเรา ได้ ข้อสรุปว่าหนึ่ง หญิงที่เดินบนภูนี้จำประมาณ 60% ขึ้นไป แต่ อีก 80% มีแฟนแล้ว
จารย์ครับแต่ที่ผมเจอเขามากัน3 คนครับเขามาผู้หญิงหมดเลยครับ
ก็แสดงว่าเขาชอบกันเอง3 คน
เชียร์
ผมว่าเป็นมีความเป็นไปได้ทางทฤษฎีสูงนะด็อกเตอร์
เขาอาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้นะ
ถามว่าได้แอมไหมล่ะไม่หรอก
อ่า
ก็แค่อยู่ในความคิด
อ่า
แต่เราก็ถือว่าเป็นอาหารตานะครับ
เรายังมีโอกาสอีกคืนนึงครับอาจารย์
ดูกันไป ไอเด็กพวกนี้ยังมีเวลาอีกเยอะ ก็เพ้อกันไปนะครับคิดละมากชีวิต แต่เขามันใช่คนมันใช่มันก็ใช่เองแหละ อาจจะเดินมาสะดุดขากันแล้วก็โอ้ เพลงขึ้น หันมองหน้ากันปิ๊งปิ๊ง
โทษค่ะแล้วก็เดินออก
แล้วก็เดินออก
แล้วก็จบ Happy Ending
นี่เรากำลังเดินกับ สหายเดชแล้วก็เอนเดนาโจน นักสำรวจผู้ ประกาศว่าจะค้นพบอาณาจักรสุดท้ายแห่ง เทือกเขาภูกระดึง หลบซ่อนอยู่
ดรจอห์น ผมเห็นเบาะแสตรงนั้น
<laughs>
แล้วก็แค่แบกหินขึ้นมาสร้างบ้านมันก็เหนื่อย ที่มีอารยธรรมด้วย
อ้าว แค่คิดดูในพวกอินคามันสร้างได้ยังไงไอ้
อ๋อไอ้มาชูปิกชูอะ
มาชูปิชูอ่ะ เชี่ยสร้างได้ไงอ่ะ
จริงจริงๆแล้วมันอยู่ข้างล่างครับแผ่นดินมันเซาะตัวขึ้น
เดี๋ยวว่าเขาสกัดหินกันนะ
เออดีมากใครสอนวะ <laughs>
แผ่นดินเซาะตัวขึ้นแล้วก็แกะ
ขึ้นมาเป็น 2,000 กว่าเมตรเลยเนี่ยนะ
เหี้ย
ใช่ครับอาจารย์มันอาจจะอยู่แค่แบบเนินแบบที่ราบสูงไม่เฉยครับ ที่ราบสูงที่สูงอยู่แล้ว
ทฤษฎีไหนวะเนี่ย
แล้วพอมันแทรกตัวขึ้นมันก็เลยดูเหมือนกับว่า มันสูงนี่ผมมั่ว
ไอ้ภูนครใต้บาดาลก็แปลว่ามันเคยอยู่ข้างบนแล้วมันก็ทรุดตัวลงไปใช่ไหม
ใช่ครับ
เออดีเว้ย
จริงๆแล้วแอตแลนติสคืออาณาจักรที่อยู่เคยรุ่งเรืองอยู่บนที่ราบลุ่มแม่น้ำครับแต่พอแผ่นดินที่มาชูปิกชูมันสูงขึ้นที่มันจะต่ำลง
อืม อืมอืม
มันก็เลยลงมาอยู่ก้นทะเล
อืม
ก็เลยเรียกว่าแอตแลนติส
แอตแลนติสมีวัฒนธรรมแบบไหนครับ
อืม ส่วนพีระมิดจริงๆแล้วนะเขาไม่ได้ก่อตัวขึ้นไปนะครับจริงๆแล้ว พีระมิดเนี่ย ทรายมันก็ยุบตัวลง มันก็เลยค่อยๆโผล่มาสูงขนาดนั้นจริงแล้วมันไม่ได้ถูกก่อขึ้นไปข้างบนนะครับ เขาขุดทรายแล้วก็สร้างขุดทรายแล้วก็สร้าง จนกระทั่งทรายล้นลงไปเลยจนเหลือพีระมิดโผล่ขึ้นมานะครับ
ซึ่งมันคือภูเขาทราย
มันคือภูเขาทราย
เขาอยากได้สูงเขาก็แค่ตัดทรายที่พื้นออกนี่เลย ใช่
คือได้ย่างไก่เว้ยคือเราไม่ได้ย่างไก่เว้ยแต่ไฟมาหาไก่เองเว้ย
อืมพอเหอะพอเหอะ
เว้ย ก่อนที่ลายจะแดงมันเป็นสีแดงไง
ทุกผาก็จะมีคำเตือนว่า อย่าลงไปหน้าผาอันตรายก็จะมีคนลงไปทุกหน้าผา นะครับก็ตัวใครตัวมันนะครับพลาดไปก็ อุทยานไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น
เหนื่อย
ขณะนี้เราอยู่ที่ผา เหยียบเมฆ เหลืออีก2หน้าผาเราก็จะถึงที่หมายดูพระอาทิตย์ตก กันแล้วก็จะกลับที่พัก ก็ทำภารกิจอันยิ่งใหญ่ของเราก็คือ หมูกระทะดอย ที่เรียกว่าผาเหยียบเมฆนะครับก็น่าจะเป็นเพราะว่า มันอยู่ เวลายืนแล้วนะครับเหมือน ถ้ามี เมฆลอยใกล้ๆก็คงสามารถเดินไปเหยียบเมฆได้เลย นั่นคือ เดาเอาว่าเป็นที่มาของผาเหยียบเมฆนี่คือ เอ็นนาโจนนะครับนักสำรวจของเรา ขณะนี้พระอาทิตย์กำลังจะหลับไหล เหมือนกับใครบางคน ตะวันที่ร่วงลง เหมือนกับ สติที่ร่วงลอย สหายเดชกูเรียบร้อย วันนี้ เช้าวันที่ 25 ตุลาคมนะครับ ก็เป็นเช้าสุดท้าย ของ การอยู่บนภูกระดึง นะครับ ทุกวันเราก็จะได้ยินเสียงเพลงเหล่านี้นะครับ ดังปลุกใจทุกเช้านะครับเพลงภูกระดึงนะครับ นะ สลับกับเสียง ประกาศกติกาต่างๆนะครับในการอยู่บนภูกระดึงนะครับ ก็ ถือว่าเป็น สีสันนะครับของทุกวันนะครับมีเสียงตามสายมีเพลงให้ฟังนะครับ บิวอารมณ์ในการเที่ยวได้ดีขึ้นนะครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวหลายคนก็น่าจะ ลงในวันนี้เพราะว่า พรุ่งนี้ก็วันทำงานแล้วนะครับ ทุกคนก็ ใช้เวลาวันหยุดยาวของมันในการ เที่ยวที่ที่อยากไปนะครับซึ่งผมก็ เลือกมาที่นี่นะครับเพราะว่า ในความรู้สึกว่าอยากมาช่วงปลายฝนดูอีกสักครั้งหนึ่ง นะครับก็ได้เห็นภูกระดึงที่ชุ่มฉ่ำนะครับอย่างที่เคยไปมาเมื่อสมัยปี 40 นะครับ ช่วงนั้นก็ถือว่าภูกระดึงสวยงามชุ่มฉ่ำมากนะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ ลูกหาบเริ่มมาประจำหน้าที่ ในการรับสิ่งของเพื่อลงไปยัง ข้างล่างนะครับสำหรับคนที่ต้องการจ้างลูกหาบ คนเหล่านี้ก็อาศัยพึ่งพา นักท่องเที่ยวนะครับ ในการ หารายได้ให้กับเขานะครับ เฉลี่ยต่อคนก็จะได้เที่ยวละประมาณ 1,000 บาท อัพนะครับ กิโลละ30คนที่แบกได้สูงสุดเนี่ย ก็ที่เคยสัมภาษณ์มาคือประมาณ70กิโล นะครับ <coughs> ก็ได้ประมาณ 2,000 กว่าบาทซึ่ง เข้าใจว่าทางอุทยานจะไม่ได้หัก อะไรไปเลยนะครับก็คือได้เต็มๆไป คนแบกเยอะก็ได้เยอะแต่ขณะเดียวกันก็ต้อง ยอมรับว่า เจ็บเยอะนะครับเพราะว่าการเอาคานหนัก70กิโลไว้บนไหล่และเดินขึ้นบนเขาเนี่ย ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นแน่นอนนะครับ หลายคนต้องพึ่งพาสเตียรอยด์นะครับในการระงับความเจ็บปวด จนเขาบอกว่าเสพติดสเตียรอยด์ไปเลยนะครับแต่ก็มันเป็นวิถีของเขานะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้ว มันคุ้มกันไหมกับเงินที่ได้มานะครับ แต่ว่าก็สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะกี่ปีผ่านไป ลูกหาบก็ยังคงอยู่คู่ภูกระดึง ตลอดมานะครับ ตอนนี้เป็นรายการ vlog ซ้อน vlog นะครับ vlog ใน vlog
ยามเย็น ค่อนข้างร่มรื่นเลยทีเดียว นี่ข้างหน้าเราสวยมาก
วันนี้เราเดินเส้นทางไปน้ำตกนะครับ วันนี้ตอนนี้อย่างที่บอกหน้า ปลายฝนนะครับแม่น้ำ ลำธารชุ่มฉ่ำมาก สวยงามมาก แต่ก็แลกมาด้วยทุกย่างก้าวอาจมีเพื่อนร่วมทางเกาะขาไป เดี๋ยวขอถ่ายรูปตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราเดินทางถึง น้ำตกวังกวางแล้วนะครับ ซึ่งปกติทุกปีที่มา น้ำตกจะจุ่มจิ๋มน่ารักนะครับ แต่ปีนี้น้ำ มาช่วงปลายฝนน้ำชุ่มฉ่ำมาก ขอถ่ายรูปตรงนี้จักหน่อยแน่ ครับน้ำตกวังกวาง ก็ สวยและสดชื่นนะครับน้ำตกวังกวาง เดี๋ยวจะไปน้ำตกเพนภพอีกที่หนึ่งนะครับแล้วก็น่าจะกลับเพราะว่าเวลาน่าจะไม่ทัน
เฮ้ยจานถ่ายคลิปได้
ตอนนี้กำลังเดินไป น้ำตก เพ็ญภพ ใหม่ มั้ง เส้นทางก็จะเป็นเนินลงไปนะครับ แต่ปีนี้มาหน้าฝนเลย ชื้นแฉะแมะแมะเลย บริเวณนี้ก็จะเป็นป่า ส่วนที่ลึกขึ้นมาอีกหน่อยนะครับของภูกระดึง แต่จริงจะมีโซนอีกโซนนึงเขาเรียกว่าป่าปิด แต่ว่าจะต้องขออนุญาตเข้าไปนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ยังเปิดให้คนเข้าไปอยู่หรือเปล่า เป็นช่วง vlog ใน vlog EP 1แล้วนะครับ อันนี้เรามาถึงน้ำตกเพ็ญภพนะครับน้ำตกเพ็ญภพใหม่ ซึ่ง ตรงนี้นะครับก็ ในช่วงหน้าฝนนะครับ โอ้โหน้ำตกน่าเที่ยว ช่วงหน้าหนาวสิ
นี่ไง ขาล่องขาด้วยนะ
ช่วงหน้าหนาวนะครับ
ปล่อยคนรู้
จะ มีใบเมเปิลแดงนะครับ
อะไรนะลองดูมากกว่า
อันนี้คือต้นเมเปิลนะครับต้นเมเปิล ช่วงมกราปลายธันวาหรือมกราจะเป็นสีแดงทั้งต้นเลยนะครับสวยมากแต่ตอนนี้ยังเป็นสีเขียวอยู่ เราคงมาได้ไกลสุดเพียงเท่านี้ เพราะว่า เวลาจำกัดนะครับ อยากเที่ยวที่นี่ครบต้องมีอย่างน้อย 4 วันนะครับถึงจะเดินสบายๆเที่ยวจนครบถ้วนทุกเส้นทาง3 วันไม่พอนะครับไม่พอ ไม่แปลกใจที่ผมจะกลับมาเป็นครั้งที่10 ก็นี่คงเป็น ที่สุดท้ายนะครับที่จะมาเที่ยวภูกระดึงใน ช่วง นี้นะครับ เวลาจำกัดก็เสียดายนะครับแต่ว่าก็ คิดว่า มันก็เป็นแรงบันดาลใจในการที่อยากจะไป ครั้งต่อไปอยากจะมาหรือว่าอยากจะไปเที่ยวที่อื่นต่อได้นะครับสำหรับคนที่เคยมาครั้งแรก สำหรับผมก็ จริงๆแล้วนี่ก็จะเป็นที่ที่2ในชีวิตนะครับที่ออกเดินป่าที่แรกคือน้ำตกแม่ปล้อง นครนายกแล้วก็มาที่นี่นะครับก็ถือว่ามันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราอยากผจญภัยอยากออกไปเผชิญโลก นะครับก็ภูกระดึงก็ไม่แปลกใจที่ผมจะมาเป็นครั้งที่10แล้ว ครับก็ยังไม่เบื่อคิดว่า มาแต่ละครั้งก็ได้พลังอะไรบางอย่างกลับไปครับ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองออกมาเดินทางนะครับถ้ามีโอกาส ก็ไม่ได้ลำบากมากจนเกินไปบางทีเราแค่เราไม่เคยทำแต่ไม่แปลว่า เราจะทำไม่ได้นะครับ เจอกันทริปหน้าครับ